นั่นนาเจ้ายาเซอัลลาลา
เขาอ่อนกันกว่าไรคาลาใน
เขาอ่อนกันกาหาตีนางสมาธิตวนตาโตเจ้าเก่า
เจ้ากูลู่ในเป้ลำนำไรหึงลา
มันเป็นลอกลายนางสมาธิมันเจ้าเออ ห้องว่าลอกลายนางสมาธิเสียง ตาเฮ็ดให้สมาธิแก่นแข็ง มันเจ้ากันใจไว้เส ตั้งสมาธิในน้ำ
เจ้าเนียดอ่อนข้ากะทบมันเจ้าไว้ไว้ละ
เจ้าไปมาหึงหนาเย้า ไปแทงอีกหนึ่งแล เจ้าเตไลกาทบสลาเฮาในมือพองมันเจ้านางตีนางมันนั่นก้อย นับยำข้าสลาเฮา สลาเฮาข้า จื่อมันห้องว่าสีธาตุ มันปล่อยแปดเฮินเยเสมาหาสลาเฮาใน ย้อนใครตั้งหูเขาอ่ะ มันไขมาย้อนเฮ็ด ตับเปต่อเฮาค่ะ มันลูกดีเมืองกับปีลาวาเสลัดเถินลัดเคอหลงมาคาออ หามาทบกันจอมตัง
นับยำคาเจ้าสลา
จ่องเจ้าตีย้อนไหลหือ
ย้อนไขย้อนแลคาสั่งมาตีใน
เกาอ่ำไลวาย้อนตั้งหู้นะ จ่องเมื่อตีย้อนกินข้าวไลห้าในกว่า
ข้าปล่อยพาเป็ดกูเสื้อกูลองเย้า ข้าเตย้อนเอา ตั้งกินแลตั้งหูคาออ
ถึงข้าวยามย้อนกินข้าวเย้า อ่อนมันกว่าย้อนกินเสแล
สลาลงก็ใน มันอ่ำยอมหาบคาเป็นตะเป
อืมเยินกันแลได้ก็เยินกันแล
อามิตา อามิตา
มีลองสังหลาเป็นสังไรห้องเอิบเอิบอับอับน้ำนมปอหลุดมือเฮาในมันเป็นอติกอำดีเอิ้นใน
มันน่ะมีอาติกลีลงสังเย้าเมื่อเหลียวใน เฮาเลยฮับขามมาดีกับปีละวัดเฮาโหลเดียดออกข้าวตั้งเออใน
ฮะมีลองสังหลา จองเข้มแลบดีกูลองหือ
สีธาตุป่วยเปียดยัดโสธาลาและยาหุลาเสไปเข้าถึงเมื่อกลางคืนว่าใน
ฮะ สุลาลองสังหลาใน มันซ้ำแต่กว่าให้สังหลา ปลาลาก็ลูกยิ่งเฮาพิษมานาดอ ตื่นแต่มีก้นเก้าเอิ้นในทางเต้
เจอ กวนกอเกากำจัตตาก็เกาเฮาเออใน
อำเจ้าเฮาอำยุ่มก้อมสู
ฮ่า สุเดยุมยุมเฮาก็เย้ากวยกามันเปลี่ยนกวาดเต้เย้านา สีธาตุในมันป่วยแบบตั้งโลกกี่เย้าใน มันป่วยเปียลูกยิงเก่า และอยู่เมือนเมห้าง
อำใจ เฮาอำยุ่มมันตื้นเป็นกว่าอำไล
ตัวโทษตนาบ่ยามลาดนี่เก่าอยู่เย้าใน มันลาดว่าสีธาตุในเป็นก้นยามเมในวะ กวยกาย้อนเก่า